จากที่ว่าตอนแรกเนี่ยจะไปเยี่ยมชมที่ไหนได้คะวันนั้นก็คือหมดไปนี่เกือบวันนั้นเกือบสองล้านนะคะไม่เข้านะคะเดี๋ยวนะคะลูกเข้าสักทีสิคะลูกขาเอาเข้าสักทีสิคะเอามาเข้านิ้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิคะลูกราคาเนี่ยประมาณห้าแสนกว่าบาทเราก็มีความรู้สึกว่าอืมเอาดีไม่ดีอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล
วันนี้ก็
อืม
จะมาเปิดกรุนิดนึงนะคะสำหรับ Jewelry
อือหือ ใช่ High Jewelry
เนาะ เป็น High End Jewelry นะคะที่จริงๆแล้วเขาก็มีชื่อเสียงเรียงนามมาแบบยาวนานมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ใครๆที่แบบว่าสะสมพวกอัญมณีก็จะต้องมีพวก Celebrities เมืองนอก หรือแม้กระทั่งของคนไทยเองเนี่ย ก็ชื่นชอบแบรนด์นี้มากหลงใหลแล้วก็รักแบรนด์นี้นะคะ
ใช่
เพราะเขามีความเป็น unique ความมีเอกลักษณ์ที่คนกลับมาฮิตกันอีกรอบนึงเนี่ย ก็เพราะว่าลิซ่าแบ็คพิงนั่นเอง
ใช่ใช่
เนาะแต่วันนี้ category ของเราที่เราเอามาโชว์นะคะ จะเป็นในพวก Vintage Mode ใช่
พวก กลุ่มวิน เทจใช่
จะเป็นพวกเชิงไลน์ Vintage หมดเนาะเดี๋ยวจะเป็นแบรนด์อะไรนั้นก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ เปิดกลุ่มนะคะ นั่นก็คือเป็น Vintage ของแบรนด์ Bulgari นั่นเองเนาะ
ค่ะ เราก็มีประมาณหนึ่งอะเนาะไม่ได้มากมายอะไรอืม
ใช่ คือเราก็มีของใหม่ด้วย แล้วก็มีของเก่าเนาะ
ใช
แต่วัน่นี้เราอยากมาเปิด category ที่มันเป็น Vintage มากกว่า เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพอมันเป็นรุ่นใหม่ใครๆก็มีใครๆก็ซื้อ้ได้
ซื้อได
แต่เรารู้สึกว่าอันที่เป็น Vintage มันดูเหมือนแบบมีคุณค่า แล้วก็ดูแบบว่า
อืม
ขลัง
เออหายาก
มากกว่าเพราะว่ามันหายากมาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมีเขาก็สะสมมาตั้งแต่แบบ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว เออ มันน่าที่จะเอามาแบบแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ ก็มาเล่าประวัติคร่าวๆก่อนเนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเป็นคนกรีก
อืม อ่า
เนาะเออ ก็คือเขาก่อตั้งเป็นเหมือนแบบร้านอัญมณีขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าอยู่ๆมันจะกลายมาเป็นแบบแบรนด์ที่โด่งดังขนาดเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออ แต่ด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์ทำให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นใช่
มีชื่อเสียงแล้วก็คนรู้จักอืม
คนรู้จักมากขึ้น แล้วตัวที่ทำให้เขาแบบโดดเด่นแล้วแบบก้าวกระโดดแบรนด์เขาก้าวกระโดดเป็นแบบแบรนด์ระดับโลกได้เลยก็คือตัวที่เป็นพวกกำไลงูทั้งหลายหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า
อืม อืม
Serpenti นะคะซึ่งจริงๆแล้วมีก็มีในคอลเลกชันนั้นเหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นหัวงู แต่ว่าเป็นลวดลายเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ อืม
อ่ะเดี๋ยวให้มีอธิบายก่อนว่า
อืม
เนี่ยมีเขาแยกมาเป็นสองกลุ่มว่าสองกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ่าก็คืออย่างนี้นะคะตอนแรกเนี่ยยี่ห้อหรือแบรนด์เนี้ย
อืม
Bulgari เนี่ยไม่ได้อยู่ในสมองเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าคือจะไปเน้นแต่ว่าต้องทองแท้เพชรแท้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนกระทั่งอาของพระเพื่อนเนี่ยค่ะเป็นไปเป็นผู้จัดการอยู่ที่ร้าน Bulgari ตอนนั้นน่ะมีร้านอยู่ที่เพนินซูล่าบอกว่าพี่อุ๊คะมาหน่อยเถอะค่ะเชื่อหนูมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามันคลาสสิกมากมันสวยมากแล้วใส่แล้วเนี่ยมันเหมาะกับพี่มากเลยแล้วมัน high นะพี่มาเถอะตอนแรกไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อยากให้พี่อุ๊มาชม
อืม
ว่ามันสวยจริงๆก็อ่ะไปไปกับน้องๆทีเนี้ยอาพึ่งแกก็เลยบอกบอกว่าพี่จะเริ่มเก็บก่อนนะนะคะหนูขอแนะนำเลยนะคะอันนี้ไปเลยพี่เดียว
อืม
นี่อันนี้
อันนี้
ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เลยเหรอคะหนูพึ่งถ้าเทียบเมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยราคาเนี่ยประมาณห้าแสนกว่าบาทเราก็มีความรู้สึกว่าอืมเอาดีไม่ดีอ่ะพึ่งแกก็บอกว่าเชื่อหนูพี่มันจะแบบบอกเลยว่ามันจะมีคุณค่ามากและมีคุณค่าทางใจอะไรเงี้ยอ่ะเอาเลยค่ะหนูพึ่งเอาก็เอาก็เป็นอันนี้
ก็คือ
ชิ้นแรกที่เลือกวันนั้นอ่า
ใช่ก็คือรุ่น Bulgari Serpenti Tricolor Gold Two Bogus Snake Watch
นี่นะคะพอเสร็จปุ๊บอ่ะพึ่งบอกอย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยวหนูขอนำเสนอพวกกำไลแล้วก็ต่างหูตอนแรกก็ยังแบบว่าอืมเอาเหรอคะดีเหรอคะพอเสร็จอ่ะพึ่งบอกอันนี้พี่เชื่อหนูเชื่อหนูอีกแล้วนี่ค่ะต้องเลยค่ะสามชิ้นนี้อืมนี่ค่ะพอมาใส่อยู่ที่ข้อมือนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะมันสวยมากก็ใจอ่อนอีกอ่ะอ่ะหนูไหนๆไปละเอาเอาเอาก็เอาค่ะก็ได้สามชิ้นนี้มาอีกเสร็จปุ๊บอ่ะพึ่งก็บอกอย่าพึ่งค่ะหนูอยากนำเสนออีกนะคะ
ใช่ อย่างนี้มาไม่ โอเค อันนี้บอกก่อน อันนี้เป็นรุ่นนะคะ
อ่ะ
Bulgari Parentesi Yellow Gold Cuff นะคะ เขาจะมีสามลวดลายเนาะ
อืม
อย่างเนี่ยก็คือ
อืมนี่สามลวดลายนะคะ
นี้ก็มีครบเลย
ใช่
ทุกอันนะจ๊ะ
คือหน้ามันเนี่ยจะจะลายเดียวกันหมดนะคะแต่ตัวกำไลเนี่ยจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเงินนะคะอันนี้เป็นทองอันนี้เป็นลายทั้งอันเลยแม่ไม่ได้แบบว่าซื้ออะไรที่มันซ้ำซากนะคะค่ะ
อืม เป็นทอง สิบแปด เค เลยนะคะทุกคน
อ่า นี่นะคะพอมาใส่ด้วยกันสามอันมันสวยมาก
อืม
เสร็จแล้วอาเพิ่งบอกพี่หนูว่าพี่เป็นคนแขนเล็กนะหนูว่าพี่ต้องใส่ให้มันเยอะกว่านี้เอ้าเราก็ใจง่ายอีกอะไรอีกล่ะคะหนูนี่ค่ะพี่ต้องเอาอันนี้อีกสองอันเชื่อหนูอ่ะเราก็ใจง่ายไงเอาเชื่อก็เชื่อแต่พอมันมาอยู่ที่แขนแม่นะเชื่อไหมว่าทุกอย่างมันลงตัวทุกอัน
อืม
ไม่ไม่มันสามารถเนี่ยใส่สองอันนี้ก็ได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปรวมกับอันอื่นนะคะเดี๋ยวดูตามรูปภาพที่แม่จะให้ขึ้นนะนะคะนี่นี่
อันนี้เป็นรุ่น Bulgari สิบแปด
อืม
ซี ที Gold to Bogus Bangle นะคะ
อือหือ
เป็นแบบ crossover design bangle
มันตื่นเต้นอะไรเนี่ยไม่เข้านะคะเดี๋ยวนะคะลูกเข้าสักทีสิคะลูกขาเอาเข้าสักทีสิคะเอามาเข้านิ้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิคะลูกมันอะไรคะลูกเอาลูกช่วยมีสิคะ
นี
อ่า
่
นี่นี่อ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ มันต้องอย่างนี
อ่ะอ่ะอ่านี่ค่ะนี่ค่ะจะใส่สองอันนี่นี่ก็สวยนี่อย่างงี้สองอันอย่างงี้นะคะก็สวยแต่ขอโทษนะคะพอมันใส่สามสามอันนี้เข้าไปด้วยนะอือหือ
้ อืม
มันสวยมาก มันสุดติ่งกระดิ่งแมวมาก เดี๋ยวดูนะ มันสวยจริงๆ มันเท่อะมันเท่อะ นี่นี่เดี๋ยวดูนะคะ
อืม
นี่มันพรึบอ่ะ มันพรึบ ดูสิคะ มันสวยมากๆ บอกเลยอ่ะก็ใจง่ายอีกสิ ของมันสวยก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องซื้อไงอ่ะวันนั้น
อืม ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อ่ะใส่ไปเลยเหรอคะก็บอกเด็กเด็กๆก็บอกให้ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ พอใส่ห้าอันมันก็ล้ำ ใส่สามอันอันนี้มันก็สวยนะคะเนี่ยสามอันนี้ก็สวย ใส่สองอันนี้เฉยๆมันก็เบาๆ แต่มันก็ดูเท่ แม่ก็จะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยเลยค่ะสำหรับห้าชิ้นนี้เนี่ยเนี่ยสำหรับห้าชิ้นนี้นะคะ แต่บอกก่อนนะว่ากว่าจะล้างสมองคนนี้ได้นะ เพิ่งมาปีนี้นะที่เริ่มที่จะเอาพวกนี้
ไม่ใช่ปีนี้
นะ
สองสามปีแล้ว
อันนั้นแหละประมาณอย่างเงี้ยโอ้กว่าจะล้างสมองให้ช่วยเอาของแม่ไปใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะคะ ก็ได้เซตนี้มาทั้งห้าอันเลย พร้อมกับนาฬิกาเรือนนี้ แต่อ่ะอ่ะอย่าพึ่งอ่ะพึ่งบอกไหนๆมาแล้วพี่อุ๊ขาดูให้หมด เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวของหมดแล้วหมดเลย เราก็มีความรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยมันก็เป็นวันที่เราเหมือนเราตั้งใจอ่ะที่จะไปดูแบรนด์นี้เลยอ่ะอ่ะพึ่งก็ขนทุกอย่างที่แบบว่าเหมาะกับกับพี่เนี่ยมาให้ดู บอกว่าพี่ขาเชื่อหนูอีกอีกเซตหนึ่งนะ มันเท่มาก ไหนๆเรามีพวกทองทองไปละลองลองดูเอาพวกเงิน ก็เลยอ่ะไหนดูมาให้พี่ดูสิคะ เอาไงดี ก็เลยนำเหนอนาฬิกาเรือนนี้มาอีกค่ะ
อย่างนี้ค่ะแม่
อ่าเหรอคะลูกอ่าลูกก็โชว์สิคะลูก
อย่างนี้ค่ะแม่
ลูกอย่านั่งเฉยสิอืมนะคะ
อื ม
นาฬิกาเรือนนี้พร้อมกำไลค่ะ
อ่ะ
ก็คือวันไหนที่เราใส่ นาฬิกาแม่ก็จะใส่กำไลคู่นี้ อืม
กำไลเอ้ยนาฬิกาเรือนนี้นะคะจริงๆมันเป็นชื่อว่า Black Dial Stainless Steel Small Ladies Watch นะคะคือจริงๆแล้วมันเหมือนมันเป็นแบบ
อืม
signature ของทาง Bulgari อยู่แล้วด้วยว่าเป็นคลาสสิกอะว่าแบบว่าเออถ้าใครที่เป็นคนสะสม
ใช่ ใช่ อืม
Bulgari ส่วนใหญ่ก็จะมี
จะมีใช่ใช่
ใช่ ในส่วนของกำไลนะคะ Bulgari Two Bogus Black Onyx นะคะ
ค่ะ
Stainless Steel Bangle Bracelet ส่วนใหญ่
อืม
Bulgari ชอบเป็นพวก bangle เนาะ bangle ก็คือจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบที่แบบว่าใส่แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่า สวมเข้าไปเลย
เออแล้วก็
อืม
ตัวสีเงิน
อ่า
บูอันนี้ค่ะ
อ่าที่มีเพชร
อันนี้ที่มีเพชรนะคะเขาก็คือเป็น
อืม
Bulgari Bracelet Silver in Steel นะคะพร้อมกับเพชร
อืม
โรยข้างหน้านิดนึง
ตอนแรกเนี่ย ตัวแม่เองเนี่ย คือบอกว่าเออหนูพึ่งคะ เอาอันนี้อันเดียวดีไหมคะ อ่ะพึ่งก็บอกว่าไม่ได้ค่ะพี่ ไหนๆพี่มาแล้วพี่ต้องสองค่ะ มันต้องคู่กันแล้วมันถึงจะมันจะถึงจะมันจะสวยอะแต่ไปไปมามามันก็จริง
อืม อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยนะไอ้สองอันนี้ของแม่เนี่ย แม่ก็เอาไปไปใส่ผสมกับพวกกำไลเพชร มันออกมาเท่มากบอกเลย
อืม
ถึงบอกว่าทุกอันทุกชิ้นที่อาพึ่งเนี่ยนำเสนอนะ ตอนนี้นะ หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
จริง
หาซื้อยากอาจจะมีบ้าง แต่ว่าก็คงจะมีตามร้านที่เป็นวินเทจหรือไม่ก็ตามร้านเพชรที่บางครั้งเนี่ยแม่เข้าไปเนี่ยเขาจะมีมุมหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Bulgari ที่แบบว่าของเนี่ยเป็นวินเทจพวกนี้วางขาย แล้วที่จะประทับใจอีกอะไรรู้ไหมคะ ตอนนี้เมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย Bulgari เนี่ยรุ่นเนี่ยรุ่นของแม่เนี่ยนะคะ มีการประมูลในคริสตี้อ่ะใครอยากได้ต้องไปประมูลในคริสตี้อ่ะแล้ววันนั้นนะแม่เนี่ย เออคุณหญิงก็ส่งมาบอกว่าคุณรู้ไหมว่ากำไรต่างๆ Bulgari อะไรเนี่ยที่คุณมีเนี่ยนะตอนเนี้ยเออคริสตี้อ่ะเอามาประมูลนะแม่ก็เลยใส่ไปเลยวันนั้น ไปไปมานี่แม่มีมากกับคริสตี้อ่ะที่เอามาโชว์อ่ะนี่โม้เลยเพราะว่าเราเหมือนกับเราสะสมมาเยอะไงอ่ะมันก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะเราเป็นคนไม่ค่อยกล้าซื้อพวกนี้ไงเพราะนั้นวันนั้นก็เลยเป็นวันที่ซื้อหลายชิ้นอ่ะพอเสร็จ
ไม่ คิงแล้วหนึ่ง อืม
นาฬิกาได้ไปแล้วกำไรได้ไปแล้วอ่ะเพิ่งบอกแอะแอะอย่าเพิ่งค่ะพี่มันต้องครบเซต
เอ๊ะ
แอะแอะอีกแล้วอะไรก็หนูต่างหูค่ะพี่ต้องมีค่ะต่างหูก็คือนี่ก็เป็นต่างหูสามกษัตริย์
แล้วก็แบบนี้
อันนี้สามกษัตริย์อันนี้ นี่ นี่ สามกษัตริย์
อืม
นี่ สวยมาก
พร้อมกับอันนี้พร้อมกับอันนี้
และอันนี้ นี่
ใช
แต่อัน่นี้เนี่ยมีปัญหานิดนึงคือตอนแรกเนี่ยนะคะมันจะเป็นรุ่นแบบนี้ค่ะมันติดกันอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ติดกันอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวหนีบอย่างนี้ แต่แม่ใส่ไม่ได้เพราะว่า
มันห้อย
คือติ่งหูอ่ะแม่บางใส่ใส่ไปหลุดใส่ใส่ไปหลุดเลยเอ๊ะจะเอายังไงดีเพราะว่ามันเสียดายมันเท่มันน่ารักอ่ะเพื่อที่เราจะได้มาใส่เป็นเซ็ตก็เลยไปให้ร้านเพชรนะคะ ร้านลูกแหม่มเนี่ยแหละ เอ็ม เอส เจ อ่ะนะคะแกช่วยตัดออกมาจากกันตัด มันมาเลยกลายเป็นสองสองคู่แล้วก็ให้ทำแป้นต่างหากมาเสียบเลยกลายเป็นแม่ลูกได้กันคนละคู่ก็ให้คู่เล็กเข้าไปแล้วก็คู่ใหญ่ให้แม่
อืม อืม
วันไหนที่เราแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะสบายๆไม่อยากแบบแต่งอะไรมากก็เนี่ยเอาเนี่ยแหละเสียบใส่เท่มากใส่พร้อมเซ็ตนาฬิกากับกำไล
ก็คือมันกลายเป็นใช่มันก็เลยกลายเป็นได้มาสองคู่จากที่มันเป็นคู่เดียว
อืม ใช่ ใช่ใช่
ที่มันติดกันเพราะด้วยความที่มีใส่ไม่ได้
อ่ะ ใส่ไม่ได้ติ่งหูแม่บางมากอ่ะก็เลยได้ตรงนี้มาแล้วก็กลายเป็นเซตนี่นะคะวันนั้นนี่ค่ะก็คือเจ็บไปด้วยทั้งหมดนี่คะกี่ชิ้นคะลูกนับสิคะที่อาพึ่งเชียร์เนี่ยก็คือได้เกือบทุกอันที่สวยแล้วก็เหมาะกับแม่ที่อาพึ่งแนะนำนะเอาหมด
ใช่
จากที่ว่าตอนแรกเนี่ยจะไปเยี่ยมชม ที่ไหนได้คะวันนั้นก็คือหมดไปนี่เกือบ วันนั้นเกือบสองล้านนะคะเนี่ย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 แต่บอกเลยนะคะคุณค่าตอนนี้คือเยอะมากมันมันหาไม่ได้แล้ว
อืม
นี่นี่ทั้งหมดนะคะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เก้ากำไลกับสอง
ก็กำไร
สองต่างหูนี่ค่ะที่ได้วันนั้นนะคะกับอาพึ่งนะคะอ่ะแล้วต่อมาพอมันมีไอ้ไอ้สามกษัตริย์นี้แล้วนะแม่ก็มีความรู้สึกว่ามันมีรุ่นเป็น
อืม
silver มาโอ้โหมันก็แบบอยู่ในใจจะไปหาที่ไหนเพราะตอนนั้นเนี่ยเอออาพึ่งออกจากที่ที่
บูการี
Bulgari แล้วแล้วก็ที่ Bulgari ตอนนั้นเนี่ยไม่มีรุ่นรุ่นอย่างเงี้ยสามสามสายพันธุ์เนี่ยเหมือนสายงูเนี่ย
สามสายพันธุ์
เออสายไม่ไม่รู้จะเรียกยังไงนะคะเสร็จปุ๊บก็ไปเจอตาม ไอ จี ร้านพวกวินเทจอ่ะเขาก็ขายแบบโอ้มันก็แพงนะเกือบสามแสนอ่ะเราก็มีความรู้สึกทำใจไว้ก่อนแล้วมันเป็น used ไงก็ทำใจจนกระทั่งวันหนึ่งก็โชคดีไง
ไม่เข้า
เออร้านร้านลูกแหม่มที่ขายเพชรเนี่ย มีลูกค้าคนหนึ่งน่ะมาฝากขายแล้วเขารู้อยู่ไงว่าเราตามหาอยู่เขาเลยบอกแม่แม่แม่เอาไหมนาฬิกามีคนมาขายนะ Bulgari สี silver ที่แม่อยากได้อุ้ยเอาสิเนี่ยเขาขายเจ็ดหมื่นห้าอุ้ยตายแล้วดีใจโอ้ไม่ต้องคิดเยอะเลยเอาเลย ถึงแม้จะเป็น used ก็เอาเลยแต่ แม่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าแต่เราก็ซื้อมาก่อนนะ แต่พอเอามาใช้ปุ๊บอ้าวหยุดหยุดตาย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 หยุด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 ตายตายจนกระทั่งต้องไปเข้า shop พอไปเข้า shop เสร็จปุ๊บ shop บอกว่าสงสัยเครื่องมีปัญหาต้องส่งไปที่สิงคโปร์ต้องไปดูว่าข้างในเป็นยังไงไปไปมามาต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่หมดเลยก็เป็นราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ
ก็เป็น
ก็เลยกลายเป็นแสนกว่าบาทแต่ถามว่าก็คุ้มมากเพราะถ้าไปซื้อตามที่ใน
แสนกว่าบาท
ไอ จี ที่เป็นพวกร้านวินเทจเนี่ยก็เกือบ สามแสนอ่ะนี่ก็แสนกว่าบาทก็คุ้มอ่ะ
อืม
และรักเลยรักมากบอกเลย
อืม
อันนี้ก็คือได้มาจากร้านลูกแหม่มนะคะนี่
อืมหืม
อ่ะ ชื่ออะไรคะลูกอันนี้ก็ชื่อเดียวกันไหม
ใช่เดียวกันมันก็รุ่นเดียวกันแหละ
ชื่อเดียวกันอ่ะนี่นะคะต่อมาอีกเซตหนึ่งอันนี้ไปได้ที่ฮ่องกงหลังจากที่พอหนูพึ่งเนี่ยบิวละเกี่ยวกับเรื่อง
เชอร์เพนตี้
Bulgari มันก็มีความรู้สึกว่ามันก็เริ่มเริ่มรักแล้วก็เริ่มแบบเหมือนกับใจกล้าอ่ะจนกระทั่งไปฮ่องกงก็ไปเดินเล่นกันอย่างเงี้ยเออไปเจอในช็อปค่ะรุ่นนี้ มันน่ารักมากและบังเอิญมันมีไซส์
อันนี้น่ารักจริงเดี๋ยวจะขโมยละ
ไซส์ที่เข้ากับข้อมือแม่เลยเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนข้อมือเล็กมากพอใส่ปุ๊บ
เดี๋ยวจะขโม ย อันนี้คือรุ่นนะคะ Bulgari Steel and Yellow Gold นะคะ
มันใช่เลยอืม อืม อืมนี่แหละค่ะนี่เมื่อกี้นางบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปละอ่า
zero one
zero one ใช่ใช่ใช่
ใช่รุ่น zero one นะคะซึ่งจริงๆเราก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บ
อ่า ใช่
เนาะเพราะด้วย
ผู้ชายชอบใส่ด้วยนะลูกผู้ชายชอบใส่
ใช่เพราะด้วยที่แบบเป็น signature ของเขาแบบนี้ถ้าใครเห็นไหม
ใช่ อ่าข้างหน้าเป็นเงินขอบข้างๆเป็นทอง
ข้างหน้าเป็นเงินแล้วขอบข้างๆเป็นทอง
อ่า
แล้วมันก็จะมีตรงนี้เขาจะ engrave ว่า Bulgari นะ
ใช่ใช่
ซึ่งมันสวยมากอย่างอ่ะตอนนี้ที่เราใส่อยู่อ่ะก็เอามารวมได้
อืม อืม อ้าวตายแล้วแม่เนี่ยเพิ่งมีวันนี้ค่ะโอ้ยน้ำตาจะไหลอีกแล้ว
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เอามาอันนี้คือจริงๆเราเห็นมานานแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้หยิบออกมาใส่สักที
อ่า น่ะน้ำตาจะไหลอีกแล้ว <laughs> ลูกลูกลูกขออื
อืม
ม
ก็รวมกันไปเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเอาไปเลยใช่ไหมคะอืม
เรียบร้อยค่ะ อันนี้ควรด้วยปะ
นะคะ ควรสิคะเอาไปเลยค่ะ
ไม่แต่ว่ามันไม่เข้าอ่ะอะ
ไม่เป็นไรลูกก็เอาไปผสมผสมอ่ะอืมแล้วก็พอเสร็จ
พอละ อืม แล้วก็อันนี้
อืม อ่านี่นี่จะจะเอาไปอีกแล้วโอ้โหดีใจมากเลยช่วยเอาไปด้วยค่ะเพราะไม่งั้นก็อยู่ในตู้
ไม่คือตอนแรกอะเราเห็นเราอะอยากได้ตัว Bulgari ตัวที่มันเป็นเอ่อสร้อยแต่ว่าเป็นสร้อยเส้นเล็ก
อืม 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 ไวโก
ไวโกธรรมดาแล้วก็ห้อยกับเนี่ยห้อยกับสองสิ่งเนี้ย
อ่าเส้นเล็กๆอ่า
สร้อยอันเนี้ยที่มีมีอยู่อ่ะเขาคือเป็นตัว
อืม
Bulgari five roll leather cord choker necklace นะคะ
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าห้าเส้นเป็นอะไรที่แพงมากเพราะมันเป็นหนังแท้
ก็มีห้าเส้นไง มีห้าเส้น ใช่
นะคะ
แม่บอกเขาเนี่ยแม่บิ้วเขาบอกว่าปกติเนี่ยคนเขาใส่กันเส้นเดียวเพราะอย่างวันนั้นน่ะที่แม่ไปกันเมืองนอกเนี่ยน้องสาวแม่เนี่ยเขาซื้อเส้นเดียวอ่ะเพราะตัวแม่เองเนี่ยเขารู้ไงว่าเป็นคนเยอะน้องสาวเขาบอกป้าไหนๆนั่นน่ะนะป้าเป็นคนเยอะอยู่แล้วป้าก็ต้องเอาแบบว่าให้มันสุดไปเลยก็ห้าเส้นป้าแม่ก็เลยเอาห้าเส้นมานี่รุ่นนี้
อืม ใช่ ก็ประมาณนี้ อยากได้ที่มันเป็นสร้อยเส้นเล็กแบบธรรมดาสีเงิน
อืม อ่า
แบบว่าห้อยเป็นแบบเออจี้เล็กๆ
อืม
ตอนแรกกะแล้วว่าเออเนี่ยจะซื้อจะไปเก็บตังค์ซื้อ
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือมีบอกว่าไม่ต้องเพราะสิ่งเนี้ยมันสามารถ
เนาะ อ่า มีอยู่แล้วด้วย
คือมันสามารถเอาไปเปลี่ยนสายสร้อยได้
ใช
ก็คือสร้อยที่เพื่อนมีอยู่ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้สร้อยเงินที่ลุงมีอยู่ที่มันจี้เพชรหรืออะไรก็แล้วแต่
่ อ่า อ่า
ก็เนี่ยเดี๋ยวลูกจะเอาไปใส่กับสร้อยตัวพี
ค่ะ อุ้ยน้ำตาไหลอีกแล้วค่ะมอบไปเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณเอาไปไปไว้ที่ตัวคุณเลยเพราะว่าแม่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่อ้าว
เออ ไม่อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา
ดูไม่เอาอ้าวมีใครอยากได้คะบอกแม่สิ <laughs> ดูไม่เอาโอ๊ยฉันจะบ้าตายเอาไม่เอาก็ไม่เอาเออโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปใส่เองก็ได้อ่าแล้วก็พอเสร็จปุ๊บ
เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
ได้คู่นี้มาพร้อมกับจี้นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็สร้อยอันนี้มาเสร็จน้องๆก็บอกว่าไม่ได้
อันนี้สามีรอดตัวแล้วนะเนี่ย เพราะตอนแรกไปขอสามีให้สามีซื้อให้
อ่า อ่าเหรอเออตายแล้วรอดตัวแล้วลูกตอนแรกก็
ถ่ายให้นางดู
ไม่ได้มองหรอกเรื่องต่างหูพวกน้องๆก็เชียร์บอกไหนๆนะมีกำไลมีสร้อยแล้วป้าต้องมีต่างหูด้วยก็คือคู่นี้นี่คู่นี้ คู่นี้เอาให้มันครบทีเนี้ยคู่เนี้ยมีปัญหาอีกจริงๆแล้วมันเป็นตัวหนีบอย่างที่บอกไงคะแม่เนี่ยเป็นคนติ่งหูบางมากก็ตอนแรกๆก็ยื้อใส่ใส่ไปใส่มาเอ้าหล่นพ่วงไปอยู่ที่พื้นมันร่วงลงไปเลยอ่ะเราก็ต้องเริ่มหาความคิดใหม่แล้วจะต้องทำยังไงก็อ่ะไปให้ลูกแมมช่วยแม่หน่อยช่วยประดิษฐ์หน่อยก็คือต้องไปเลื่อยเอาไอ้ไอ้ตัวที่เป็น เอ่อตัวหนีบอะออกแล้วก็มาทำเป็นนี่เลยดีนะว่าทำได้ นี่เพอเสริม เสริมมาแล้วก็มีแป้นมาเพิ่มนี่ค่ะก็เลยใส่ได้ไม่งั้นเรียบร้อยอดอดค่ะแม่ เพราะแม่แม่ติ่งบางมาก แต่ด้วยความ
ติ่งบางจริง
ความที่แบบว่าน้องๆเชียร์น้องๆเชียร์ไงบอกว่าไม่ได้เลยป้า
เพราะไม่กล้าเสียบ
ป้าต้องมี ป้าต้องให้ครบอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบประเภทบ้าจี้ไงแต่ก็ต้องบอกเขาเลยนะว่า เขาเชียร์ได้ถูกมากเลยว่า บอกเลยว่าทุกวันนี้ยังมีนะ รุ่นนี้ก็มีมีขายนะ อาจจะมีแบบพวกมี ล้อมข้างๆเป็นเพชรลองไปดูในช็อปดูนะคะ
อืม
ว่าเขาจะมีรุ่นไหนๆมากันอีกนะ แม่คิดว่า Bulgari เนี่ยฆ่าไม่ตาย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลิซ่าไงมาสร้างความดังให้เขาเขาอีกอ่ะอ๋อ
จริงพอลิซ่า พอลิซ่ามามาเป็น brand ambassador เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือรู้สึกได้ว่าแบบ
โอ้โห
Bulgari ก็กลับมาแบบดัง
ดังมาก
อีกรอบแล้วบูมมากไม่ว่าจะแบบ อันไหนก็คือขายดีมากอืม
ใช่ใช่แล้วสร้อยคอแบบโอ้โหแบบเพชร
แหวน
งูอะไรเงี้ยโอ้แต่แม่เอื้อมไม่ถึงอะนะคะอืม
กลายเป็นว่าแบบพวกแบบเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือแบบพอมี
อืม
Cartier แล้วเขาก็ต้องไปแหละ Bulgari อะไรอย่างเงี้ยแบบก็ต้องมีแหวน
ใช่ใช่ใช่
Bulgari อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบ
อ่า อ่าอ่าใช่
เออ
มันมันน่ามันน่ามันน่าใช้และน่าเก็บบางท่านเนี่ยโอ้โหเขามีงูนะหลายขดมากเลยนะอย่างลูกมาร์กอะมาร์กทาวินอะสวยมากเวลาลง
ดี อืม
ไอ จี เนี่ยจะต้องแท็กไปหาแล้วก็ชมอะได้แต่ชมแล้วก็ได้แต่แบบมองแต่เราแบบไม่ไหวอะเรามีความรู้สึกว่าเรามีเท่าที่เราสามารถจะแบบมีได้แม่ก็เลยมีประมาณหนึ่งของพวกวินเทจแต่ถามว่ามันเป็นความสุขทางใจและมีมูลค่าด้วยตอนนี้แล้วก็หาซื้อยากมาก
อืม อืม อืม
นะบอกเลยนะรุ่นนี้นะหาซื้อยากมากอืม
ใช่ค่ะก็
เขาเคยใส่ไปงาน Bulgari พี่ๆเห็น่
ใช่ใช
บอกน้องเพื่อน น้องเพื่อนไปได้ตรงนี้มาได้ยังไงบอกอ๋อแม่หนูเก็บค่ะโอ้โหคุณแม่นี่
แล้วไม่รู้ด้วยว่าแบบมัน value ขนาดนั้นอะตอนวันที่ใส่ไปคือแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบอะไรเลยคือแบบนี้เหมือนแบบว่าวันนั้นต้องไปงานของ
เออ ใช่ใช่ อืม
Bulgari แล้วเหมือนเออ
อ่ะ
มีก็แบบว่าเออลูกใส่ไปเลยเนี่ยของให้เกียรติงานเขาหน่อยว่าแบบเออเราอย่างน้อยเราใส่อะไรไปสักหน่อยก็เลยใส่ไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะพวกพี่ๆเห็นเออ
ให้เกียรติงานเขาอืม แม่ให้เขาใส่เซตนี้ไป
ว่าแบบอู
อืม
้
ใช่ก็ได้คำชมมาว่าเออคุณแม่ทันสมัยตั้งแต่สมัยก่อนโอ
amazing พี่ปุ้ยอะไรเงี้ยตื่นเต้น้มากว่าแบบเออมันเป็น
ใช่ใช่
rare piece ที่แบบสวยจริง
แล้วมันไม่มีดำด้วยนะมันก็แปลกลูกมันยังเงาประกายมากอ่ะโอ้
ๆใช่ มันมันทองเงา แล้วตัวเงินก็คือไม่ไม่คล้ำอ่ะไม่เหมือนโครมฮาร์ดลูกอ่ะ
ไม่มีเลย <laughs> เออโถไปไปบูลลี่เขาอีกเออแต่ก็รักเขานะ
ไม่คือโครมฮาร์ดมันมันมันดำอ่ะแต่พอเราขัดได้แต่แค่รู้สึกว่าทำไมเราต้องไปขัดมันแต่ว่าเอออันนี้ก็ยังมีมีบ้างแบบขึ้นมานิดหน่อยแต่ถามว่าแบบ
ดำแต่เราก็ไปขัดได้เออ เออมันเหนื่อยมันเหนื่อย อ่า แต่ว่าเช็ดใช้เช็ดใช้ผ้าเช็ดธรรมดาเลย
แต่ถาม ว่าแบบอย่างอื่นก็คือแบบอืมไม่ดำเลย
อืม ใช่ใช่ไม่หรอกแม่ว่าดำเพราะว่ามันสีกันแค่มันสีกันสองอันอะแล้วมันก็จะมีแบบอะไรแบบเป็นรอยแบบดำๆขึ้นมาแล้วพอนั้นเสร็จปุ๊บแม่ก็จะใช้พวกผ้าเช็ดแว่นอะมาเช็ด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 
อืม ยา
ออกหมดเลยอ่าไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยค่ะแต่อย่างแบบโคมฮาร์ดนี่ต้องใช้น้ำยาช่วยแต่นี่ไม่ต้องใช่ใช่
ยา แล้วก็มือดำไปหมด เนาะ อ่ะ
คือเขาใช้วัสดุดีมาก
เดี๋ยวมีคนถามว่าใส่อะไรอีกเดี๋ยววันนี้พูดแล้วนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
การนี้นะคะ Bulgari ไปแล้วนะคะอันนี้
อ่า
Hermes
อ่า
อันนี้ Cartier นะคะ แล้วก็อันนี้ของน้าแหม่มนะคะ เอ็ม เอส Gem แล้วก็อันนี้ก็
อ่า
Hermes
อ่า
เพราะเดี๋ยวคนต้องถามแน่นอนว่าพี่เพื่อน่ใส่กำไลของอะไร
ใช
วันนี้ก็บอกให้หมดเลย
ใช่ใช่
นะคะ
แล้วมีอยู่อันหนึ่งนะของ Hermes นะไม่ใส่
ไม่มันเยอะ
โอ้ย
มันใหญ่
เหนื่อยใจ
มันใหญ่ไป
อืม พอเวลาเขาจะใส่อะไรทีนะโอ้น้ำตาจะไหลอืมนี่จะไหลจริงๆปื้ม
มันใหญ่ไป ก็เดี๋ยวไว้เวลาออกงานอะไรเงี้ยค่อยใส่อันนั้นแม่ว่ารู้สึกว่าประจำวันแล้วแบบพอใส่รวมกันแล้วมันเยอะไปเดี๋ยวจะโดนตัดแขน
อ่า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  ไม่หรอก คิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะอืมอ่ะ
เออนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นเอ่อ
จ้ะ
rare item แล้วก็เป็น
อืม
vintage นะคะจากแบรนด์
ค่ะ
Bulgari นั่นเองนะคะ
อ่า
ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ
อ่า
ก็
แล้วก็ต้องขอบคุณใครคะคุณอาคุณ
ก็ขอบคุณอาพึ่งค่ะ ขอบคุณอาพึ่งศิริยศนะคะที่
อ่า อืม
ชักจูงแม่เข้าวงการนี้นะคะทำให้เราได้มีสมบัตินะคะเก็บนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่เป็นสมบัติยาวไกลเลยนะเนี่ยอืมและไม่ขายอ่ะ
ใช่ แล้วก็มันก็หาซื้อไม่ได้แล้วด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
จริงจริง
ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ชอบเอ่อไอเทมมาไหนก็คอมเมนต์มาคุยกับเรานะคะ
หรือใครมีแบบเรานะก็มาคุยกันอ่า
ใช่ หรือว่าใครชอบรุ่นไหน คอมเมนต์มาคุยกับเราได้นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะเราเป็นคนตอบเองนะ และอ่านเองทั้งหมดนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
ก็มาคุยกับเราเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย